สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมกับช่องครัวยายดานะคะ วันนี้ครูจินดามาชวนเพื่อนๆทำมันสำปะหลังเชื่อม ซึ่งเป็นขนมไทยที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้นอกจากจะมาบอกสูตรแล้ว ครูยังนำเคล็ดลับการเชื่อมมันสำปะหลังอย่างไร ให้เนื้อนุ่มหนึบไม่เละมาฝากด้วยค่ะ สูตรนี้เชื่อมมันสำปะหลังออกมาแล้ว จะได้มันสีสวยเนื้อฉ่ำน่าทานแบบนี้เลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำมันสำปะหลังมาปอกเปลือกออกให้หมดก่อนนะคะ วันนี้ครูใช้มันสำปะหลังพันธุ์เกษตรพื้นเมือง ซึ่งญาติของครูนำมาฝากค่ะ ใครมีมันสำปะหลังพัน5 นาทีหรือพันธุ์อื่นๆ ที่นำมาทำขนมได้ก็สามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้เลยนะคะ รสชาติอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ก็ใช้แทนกันได้ค่ะ ปอกมันสำปะหลังเสร็จให้นำไปแช่น้ำประมาณ 20-30 นาที เนื้อมันสำปะหลังจะพองตัวขึ้นทำให้เนื้อไม่แน่น ตอนนำไปเชื่อมน้ำตาลจะซึมเข้าสู่เนื้อมันได้เป็นอย่างดี ทำให้มันสำปะหลังเชื่อมที่ได้ออกมาเนื้อหวานฉ่ำนุ่มหนึบหนับ อร่อยยิ่งขึ้น เมื่อเราแช่มันสำปะหลังไว้ในน้ำครบ 30 นาทีแล้ว ให้นำไปล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาผ่าออกเป็น2ซีกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้มีดแซะเพื่อดึงแกนกลางหรือที่เรียกว่าไส้ของมันสำปะหลังออกทิ้งให้หมด เสร็จแล้วได้มันสำปะหลังพร้อมที่จะนำไปเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเชื่อมมันสำปะหลังเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันนะคะ ส่วนผสมตัวแรกคือมันสำปะหลังปอกเปลือกแล้ว 2 กิโลกรัม ต่อมาคือน้ำตาลทราย 400 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำสะอาด 2 ลิตรหรือ 2,000 กรัม ใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเชื่อมมันไปแล้ว เนื้อมันเชื่อมยังไม่ฉ่ำหรือสียังไม่เข้มจนเป็นที่พอใจก็อาจจะเติมน้ำลงไปได้ค่ะ มะนาวครึ่งซีก ใบเตยหอม 6 ใบ รายละเอียดตามที่ครูขึ้นให้หน้าจอนะคะ หรือใครจะกดเข้าไปดูใต้คลิปตรงคำว่าเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้ครูใช้ไฟจากเตาถ่านในการเชื่อมมันสำปะหลังนะคะ ตอนนี้ครูก่อไฟเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะนำมันสำปะหลังมาเชื่อมแล้วค่ะ ใครไม่สะดวกอาจจะใช้เตาแก๊สเชื่อมก็ได้นะคะ นำน้ำสะอาดที่เราใส่หม้อไว้มาตั้งไฟเลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อช่วยเพิ่มความหอม ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วใช้ทัพพีคน ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วตามด้วยเกลือ จากนั้นใช้ช้อนคนเพื่อให้น้ำตาลทั้งสองชนิดละลาย รอจนน้ำตาลละลายหมด และน้ำเริ่มร้อน ใส่มันสำปะหลังลงไปเชื่อมเลยค่ะ การที่เราใส่น้ำตาลลงในน้ำและนำไปตั้งไฟให้น้ำตาลละลายหมดก่อน ค่อยนำมันสำปะหลังลงไปเชื่อม จะช่วยให้เนื้อมันเชื่อมที่ได้ไม่เละและมีความหนึบยิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อมันเชื่อมแบบหนึบๆนะคะ ใครชอบทานเนื้อนุ่มออกไปทางเละ ให้ใส่มันลงไปต้มให้สุกก่อน แล้วค่อยใส่น้ำตาลตามลงไปทีหลังค่ะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไป เพื่อทำให้มันเชื่อมของเราเนื้อสีเข้มข้นน่ารับประทานยิ่งขึ้น และช่วยให้น้ำเชื่อมไม่ตกผลึกจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อเชื่อมมันเสร็จแล้วและนำไปวางไว้ให้เย็นค่ะ คนให้น้ำมะนาวเข้าผสมกับน้ำเชื่อม และมันสำปะหลังโดนน้ำเชื่อมทั่วถึงกันนะคะ จากนั้นให้ปิดฝาหม้อเชื่อมมันสำปะหลังทิ้งไว้เลยค่ะ ในระหว่างเชื่อมมันสำปะหลังถ้าใช้เตาถ่านให้คอยดูนะคะ ถ้าไฟน้อยลงก็ให้เติมถ่านลงไปได้ค่ะ อีกอย่างคือให้เฝ้าระวังน้ำโดยเปิดดูบ้างนะคะ ถ้าน้ำงวดลงก็ให้เติมน้ำลงไปค่ะ ถ้าน้ำไม่งวดก็ให้ปิดฝาเชื่อมต่อไปนะคะ พยายามปิดฝาหม้อให้สนิทนะคะ ไอน้ำจะได้ระอุภายในหม้อ เนื้อมันเชื่อมของเราจะได้ฉ่ำค่ะ เปิดดูเป็นระยะระยะนะคะ อาจจะใช้เวลาห่างกันประมาณ 20-30 นาทีก็ได้ค่ะ เปิดดูแล้วให้ใช้ช้อนคนบ้างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเชื่อมของเราติดก้นหม้อ เดี๋ยวมันเชื่อมของเราจะไหม้ได้นะคะ ส่วนระยะเวลาในการเชื่อมมันของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะคะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับแรงไฟของแต่ละคนค่ะ ถ้าคนใช้เตาแก๊สอาจจะเชื่อมได้เร็วกว่าคนที่ใช้เตาถ่านนะคะ ตอนนี้ครูใช้เวลาเชื่อมมันสำปะหลังผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ น้ำเชื่อมงวดลงแล้วนะคะ ความเหนียวของน้ำเชื่อมก็เพิ่มขึ้น มันสำปะหลังก็มีสีเหลืองเข้มเพิ่มขึ้นนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เราใช้ช้อนคนถี่ๆหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันสำปะหลังของเราติดก้นหม้อ และให้มันสำปะหลังโดนน้ำเชื่อมทั่วถึงกัน เนื้อมันของเราจะได้ฉ่ำค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูชัดๆอีกครั้งนะคะ เนื้อมันสำปะหลังเชื่อมของเราฉ่ำมันวาว สีสวย น่าทานมากๆเลยนะคะ ครูเชื่อมต่ออีกประมาณ 30 นาที เพื่อให้เนื้อมันสำปะหลังของเรามีความหนึบเพิ่มขึ้น และมีสีเหลืองเข้มเพิ่มขึ้น สวยงาม น่ารับประทานค่ะ สูตรนี้ถ้าเชื่อมด้วยเตาแก๊สตอนเชื่อมใหม่ๆ ให้ใช้ไฟอ่อน 30 นาที หลังจากนั้นให้ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงจนกว่าจะเชื่อมเสร็จนะคะ ตอนนี้มันสำปะหลังเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สีสันสวยงาม เนื้อฉ่ำ และกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายมาทำกะทิไว้สำหรับทานกับมันสำปะหลังเชื่อมกันเลยนะคะ ครูใช้กะทิกล่องอบควันเทียน 1,000 กรัม หรือ 1,000 มิลลิลิตร นำมาใส่หม้ออย่างนี้นะคะ ใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คนให้แป้งข้าวเจ้าละลายเข้าผสมกับน้ำกะทิ ไม่ให้เป็นก้อนหลงเหลืออยู่ ก่อนที่จะนำไปตั้งไฟค่ะ จากนั้นนำมาตั้งไฟ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และใช้ทัพพีคนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้นและไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน คนช้าๆ เพื่อรอให้กะทิเริ่มร้อน และเริ่มเดือด แบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ นี่ค่ะ กะทิจะข้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟยกลงได้เลยค่ะ ตอนนี้มันสำปะหลังเชื่อมและกะทิเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วนะคะ ได้เวลาตักชิมแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ขอตักเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูพลิกคว่ำลงให้ดูเนื้อมันสำปะหลังด้านนอก ที่ปริแตกจากการเชื่อมน่าทานมากๆเลยนะคะ ขอตักน้ำเชื่อมมาราดอีกหน่อยนะคะ จะได้ฉ่ำๆค่ะ ตักกะทิราดลงไปค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆ ครูชอบทานกะทินะคะ จึงขอราดกะทิเยอะๆหน่อย ก่อนทานให้ดูอีกครั้งนะคะ กลิ่นหอมสีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ได้เวลาชิมแล้วค่ะ นี่ค่ะ ใช้ช้อนตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำนะคะ ตักกะทิราดนิดนึง ตักให้ติดกะทิด้วยค่ะ จะได้อร่อยนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูชัดๆอีกครั้งก่อนชิมนะคะ นี่ค่ะ สีสวยกะทิข้นน่าทานมากๆ กลิ่นหอมด้วย ชิมเลยนะคะ เนื้อมันเชื่อมเหนียวกำลังดี นุ่มหนึบหนับ ตอนเคี้ยวฟินมากๆเลยค่ะ ในส่วนน้ำเชื่อมหวานฉ่ำกำลังดี ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป เมื่อทานรวมกับกะทิที่มีความมันเข้มข้น และมีความเค็มนิดๆแล้ว อร่อยกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมาก ครูจินดาการันตีเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ